อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่ ตอนสร้างเสร็จใหม่ๆนั้นเป็นที่ครหาหนักพอสมควรเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของพระบรมราชานุสาวรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชพาหนะอาชาศึกคู่พระทัยของพระองค์อยู่ในลักษณะที่ไม่งดงามแตกต่างจากพระบรมรูปทรงม้าของสมเด็จพระปิยมหาราช เรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นอัจฉริยภาพของบุคคล อย่างศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีที่เก็บซ่อนนัยสำคัญเอาไว้ในพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ พระเจ้าตากสินคือมหาราชที่กอบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองด้วยความห้าวหาญม้าศึกม้าทรงของท่าน จึงต้องอยู่ในอาการที่ห้าวหาญด้วยหากยืนอย่างสงบนิ่ง หางม้าตกหูตก อันนี้ไม่ใช่อาชาศึก ในอาการคึกคะนองออกรบ อาชาศึกของพระเจ้าตากสินนั้นอยู่ในอาการเตรียมรบ ซึ่งพร้อมจะทะยานไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับอริราชศัตรู หูตั้งและหางก็ชี้ในลักษณะเช่นนี้คือนัยสำคัญ ที่คนครหาดูไม่ออก แต่ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีแสดงออกถึงความหมายเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน ผู้รู้กับผู้ไม่รู้ก็แตกต่างกันตรงนี้ละครับ